npucare การทำงานติดต่อกันเป็นเวลานานทำให้เกิดความเครียดสะสม หากปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ดังนั้นเราจึงควรแบ่งเวลาเพื่อพักผ่อนคลายสมอง หรือคลายความเครียดหลังเวลาเลิกงาน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ NPU PODcast ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ npucare ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ค่ะ ภาวะหมดไฟ ถือเป็นเรื่องปกติที่คนทำงานทุกคนมีโอกาสเป็นได้ค่ะ แม้เราจะสตรองแค่ไหน แต่ถ้าสะสมความเครียดทีละเล็กทีละน้อย ก็อาจทำให้สุขภาพจิตเสีย และเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มเยียวยาตัวเองให้ผ่อนคลาย มีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน หลังเวลาเลิกงาน กับ หก วิธีง่ายๆ ที่จะฮีลใจตัวเองให้กลับมามีพลังบวกอีกครั้งค่ะ ได้มีแรงกายแรงใจก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้า มาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความเข้าใจกับภาวะหมดไฟในการทำงานคืออะไร ภาวะหมดไฟในการทำงาน โรคที่เป็นผลจากความเครียดเรื้อรังในสถานที่ทำงาน ภาวะการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจที่เป็นผลมาจากความเครียดเรื้อรัง และไม่ได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ แบ่งลักษณะออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ ดังนี้ หนึ่ง เหนื่อยล้าทางอารมณ์รู้สึกหมดพลัง สูญเสียพลังจิตใจ สอง มีทัศนคติเชิงลบต่อความสามารถในการทำงานของตนเองค่ะ ขาดความเชื่อมั่นในความสำเร็จ สาม ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ความสัมพันธ์ในที่ทำงานเหินห่าง หรือเป็นไปในทางลบกับผู้ร่วมงานและลูกค้า สาม สัญญาณเตือนว่าคุณผู้ฟังเครียดจากการทำงาน จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ร่างกายอ่อนเพลีย อาการร่างกายอ่อนเพลียเป็นสาเหตุหนึ่งที่เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณเริ่มเครียดเกินไปจากการทำงานค่ะ หากคุณเป็นผู้ที่มักจะอ่อนเพลียบ่อยครั้ง ควรเริ่มต้นที่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และให้พลังงานมากที่สุด โดยอาจจะเลือกเป็นเครื่องดื่มที่มีรสหวาน เพื่อให้พลังงานก็ทำได้เช่นกันค่ะ สอง นอนไม่หลับ การนอนไม่หลับนับเป็นปัญหาที่หลายๆคนประสบกันอยู่นะคะซึ่งการแก้ไขสามารถทำได้โดยเลือกนั่งสมาธิก่อนนอน เพื่อให้จิตใจผ่อนคลายก่อนนอนค่ะ สาม หงุดหงิดง่ายค่ะ การหงุดหงิดเกิดขึ้นเพราะจิตใจไม่ปลอดโปร่งค่ะ หากเกิดอาการหงุดหงิดให้คุณลองหาวิธีแก้ด้วยการมองไปที่สาเหตุค่ะ เพราะการแก้ที่ต้นเหตุจะทำให้ความเครียดและความหงุดหงิดหายไปได้ค่ะ โรคที่เกิดจากความเครียดในการทำงานนะคะ จะมี หนึ่ง เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงค่ะ เมื่อคุณเครียดต่อเนื่อง คุณอาจสังเกตว่าตัวเองเริ่มปวดหน้าอกหรือใจสั่น ทั้งนี้เพราะความเครียดสามารถส่งผลทางลบต่อเส้นเลือดและหัวใจค่ะ ทำให้คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง สอง โรคนอนไม่หลับ หากคุณอยู่กับความเครียดทุกวันนะคะ มันก็อาจจะทำให้จิตใจของคุณว้าวุ่นในตอนกลางคืนค่ะ คุณอาจคิดหาทางออก หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ การนอนไม่เพียงพอ ก็จะยิ่งทำให้คุณวิตกกังวล หรือเครียดมากกว่าเดิมค่ะ สาม โรคซึมเศร้าค่ะ ความเครียดสามารถส่งผลจิตใจ และนั่นก็สามารถทำให้เกิดปัญหาทางจิต อย่างโรควิตกกังวลหรือโรคซึมเศร้าค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกับ หก วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเฮียวใจง่ายๆหลังเวลาเลิกงานนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สดใสด้วยการอาบน้ำอุ่นค่ะ โดยปล่อยให้สายน้ำไหลผ่านจากศีรษะลงไปสู่ร่างกายค่ะ หรือบางคนอาจเลือกนอนแช่ในอ่างน้ำ ก็จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หรือการแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายค่ะ หลังการแช่เท้าในน้ำอุ่น อุณหภูมิประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที แล้วเช็ดเท้าให้แห้ง แล้วก็พักผ่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ สอง Exercise ออกกำลังกายเรียกเอนโดรฟินค่ะ หลังจากเลิกงานกันแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาขยับแขนขยับขากันหน่อยค่ะ ถ้ามัวแต่ทิ้งตัวลงบนเตียงเป็นผัก จะยิ่งทำให้จิตใจรู้สึกดาวลงค่ะ ให้ลองวิ่งสัก สิบห้า นาที หรือคาร์ดิโอเบาๆ เรียกเหงื่อสัก สามสิบ นาทีค่ะ พยายามฝืนตัวเองทำดูนะคะ นอกจากจะเรียกเหงื่อได้แล้ว ยังทำให้เราเปลี่ยนโฟกัส ทิ้งเรื่องที่เครียดมาทั้งวันไปแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ แถมหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างกายเราก็จะหลั่งสารแห่งความสุขค่ะ เอนโดรฟิน ออกมาทำให้รู้สึกมีความสุข คลายเครียด และดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ สาม เล่นโยคะค่ะ การเล่นโยคะช่วยลดความตึงเครียด และผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตใจสบาย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบสื่อประสาทค่ะ ช่วยให้สมองปลอดโปร่งและไม่อ่อนเพลีย สี่ ปลูกต้นไม้ค่ะ การปลูกต้นไม้เป็นวิธีการคลายเครียดหลังเลิกงานค่ะ ง่ายๆนะคะ โดยขณะที่คุณรดน้ำต้นไม้ จะทำให้จิตใจของเรารู้สึกสบายใจ ผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติค่ะ หากคุณเป็นคนที่รักต้นไม้อยู่แล้วนะคะ นั่นคือวิธีถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ห้า ดื่มชาค่ะ การดื่มชาอุ่น หนึ่งแก้ว สามารถช่วยคลายความเครียดได้ เช่น ชาดอกคาโมไมล์ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ อีกทั้งยังช่วยให้เราหลับสนิทอีกด้วยนะคะ หก หากิจกรรมพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ หากคุณเครียดมาจากการทำงานนะคะ กลับมาบ้านลองหากิจกรรมทำกับคนในครอบครัวค่ะ เช่น ชวนลูกไปดูหนัง ออกไปกินข้าวนอกบ้าน จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ หก วิธีคลายเครียดหลังเลิกงานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการฮีลใจที่นำมาฝากค่ะ คุณผู้ฟังสามารถทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญนะคะ คือการจัดการความเครียด อะไรที่หนักเกินไปก็วางบ้างค่ะ อย่าลืมยิ้มหัวเราะให้ได้ทุกๆวันนะคะ สร้างรอยยิ้มจากเรื่องเล็กๆ รอบตัวเราให้ได้ แค่นี้คุณผู้ฟังก็จะมีไฟในชีวิตของการทำงานมากขึ้น และรู้สึกมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สนุก ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท แรม ดอท ฮอสพิทอล ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทคนิคที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณผู้ฟังทุกท่านนำไปใช้ในชีวิตของการทำงานได้อย่างมืออาชีพค่ะ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากนี้ทุกเย็นหลังเวลาเลิกงาน ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้นะคะ และทำให้ติดเป็นนิสัยกันดูค่ะ ติดตามตอนต่อไปรายการ NPU Care จะนำข้อมูลความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ มาเผยแพร่กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของตนเองได้ค่ะ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ
NPU Care.